สนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series
สวัสดีค่ะ วันนี้เซอร์ไพรส์จะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมกรุงเทพมหานครในบรรยากาศที่เปลี่ยนไปค่ะ นี่เลยนะคะในการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ในการชมกรุงเทพค่ะพี่จอนตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้ค่ะเซอร์ไพรส์ก็อยู่กับพี่พัฒนพงศ์นะคะหรือว่าพี่ปิงปองนั่นเองค่ะทำไมถึงทำธุรกิจเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์แบบนี้ค่ะ
ที่มาที่ไปก็คือผมเรียนน้อยผมไม่จบมศ.3
ค่ะ
ก็เลยโดนคนดูถูกไว้ว่าความรู้แค่นี้ทำบริษัทอย่างนี้ไม่ได้หรอกทำกิจการฮอไม่ได้หรอกก็เป็นแรงบันดาลใจนั่นแหละครับที่ต้องทำให้ได้และต้องทำให้ดีและต้องทำให้สำเร็จด้วยหลังจากที่ฮารีรักเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ มีการแข่งขันกันมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วบริษัทฮารีรักเองเนี่ยไม่ต้องการแข่งขันกับใคร คือ ในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดก็5บริษัท
ค่ะ
บริษัทหนึ่งก็ทำรับ VIP อีกบริษัทหนึ่งก็ทำ Offshore แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็ รับถ่ายภาพทางอากาศใช้เครื่องทั้งสองลำเป็น1เครื่องยนต์ก็คือจะบิน ต่างจังหวัด นะครับเพราะว่ากฎการบินของ ประเทศเราเนี่ยห้ามนำ1เครื่องยนต์เนี่ยบินเข้ากรุงเทพมหานครนะครับก็เลยซื้อลำที่2มาต้องเป็น2เครื่องยนต์นะที่ซึ่งพี่ๆได้เห็นกันไปแล้วนะครับอีกลำหนึ่งเนี่ย ก็เป็นลำที่ขึ้นบินสักครู่นี้นะครับก็ทำงานอยู่ที่ภูเก็ต ครับผมก็รับนักท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพทางอากาศเช่นเดียวกันครับการนั่งฮอเนี่ยครับถ้านั่งให้แบบสนุกแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่เครียดก็คืออยู่ประมาณ 30-45 นาทีไม่ควรเกินชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แต่ว่าของเราเองเนี่ย ด้านการค่าใช้จ่ายของตัวฮอเนี่ยทางบริษัทเรา พยายามมากที่สุด เนื่องจากว่า สมัยก่อนเนี้ยจริงๆเราก็อยากนั่งฮอเหมือนกัน
ค่ะ
พอไปภูเก็ตปุ๊บ เคยไปถามที่เคาน์เตอร์ปุ๊บโอ้โหนั่งฮอทีหนึ่ง 8-9 หมื่นบาท
อืม
ต่อครึ่งชั่วโมงปุ๊บโอ้เราคงไม่มีบุญก็เลย มันก็ฝังใจเหมือนกันพอเราทำกิจการปุ๊บก็เราก็อยากให้
ค่ะ
คนที่อยากนั่งเนี่ยมัน ได้มีโอกาส
นี่เรียกได้ว่ามือใหม่อย่างเซอร์ไพรส์เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี่
ครับ
ตื่นเต้นประทับใจมากๆเลยทีเดียวเป็นการ
ขอบพระคุณครับ
ชมวิวบรรยากาศกรุงเทพ
ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปิงปองมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ที่ได้รับค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้ครับผม ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
และตอนนี้เซอร์ไพรส์ก็อยู่กับกัปตันเสกสรรค่ะซึ่งเป็นผู้ที่พาเราไปชมวิวบรรยากาศกรุงเทพเมื่อสักครู่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สำหรับเส้นทางที่เราเพิ่งบินไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยบินไปทางเส้นทางไหนบ้าง
เราจะบินเลาะเส้นทางวงแหวนตะวันตกเส้นกาญจนาภิเษกนะครับไปจนถึงบางแคแล้วเราก็จะตัดไปทางสะพานพระราม
ค่ะ
9สะพานภูมิพลเพื่อชมทิวทัศน์ในกรุงเทพชั้นในด้านฝั่งพระนครนะครับ
ปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาในการบินเที่ยวชมกรุงเทพมหานครตรงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เนี่ยกี่นาทีอะคะ
อย่างวันนี้เราใช้เวลาประมาณ 40 นาที
ค่ะ
ก็จะได้เห็นบริเวณระยะทางเนี่ยประมาณ 40 กิโลครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาขึ้นบินแต่ละครั้งเนี่ยความปลอดภัยที่เราเตรียมตัวเบื้องต้นนี่ต้องมีอะไรบ้างคะ
ความปลอดภัยเบื้องต้นก็เช็คตัวเราเครื่องไม้เครื่องมือข่าวสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของการบิน
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะกัปตันเสกสรรมากเลยทีเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของ Cyber Tip ค่ะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะหวังว่าคงจะต้องถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะที่ได้ติดตามผ่านทาง Techtvthailand หรือแม้แต่รายการ Cyber City นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเซอร์ไพรส์แล้วต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกับที่ Cyber City ปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้เกิดความสดและใหม่ในการนำเสนอ และนี่ก็คือ Cyber City อย่าลืมนะครับ สามารถเข้าชมเรื่องราวของเทคโนโลยีอัปเดตข่าวสารได้ทุกช่องทาง ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ